เรายิงช้าแล้วโดนทุกนัดนะเราก็จับภาพแล้วเรามาใช้ประกอบความเร็วมันถึงจะเข้า เปลี่ยนเนี่ยผมยิงไม่พลาดไม่เกิน2นัดถ้าโดนก็นัดแรกเลย ลองดู ตรงนี้มั่นใจอึ๊บเลยนะตอนเองก็มั่นใจเลยเดินไกลเลย นะนี่ ชี้เป้าเนี่ยมันลงตรงนี้นะกระสุนเนี่ย ออกตรงนี้นะ เล็งใหม่ โอ้ลงไปข้างล่างเลยป่ะ ที่ลงมาข้างล่างนี่คืออะไร กระตุกใจแรง เรารีบกระตุก
มันต้องเหนียวใช่ไหม
พอเริ่มเล็งยกปืนเล็งเนี่ยกำหนดลมหายใจคือหยุดเลยปึ๊บ ลืมเลย ตาก็มองศูนย์หยุด ลมหายใจหยุดปึ๊บ นิ้วอย่าหยุดเดินใจค่อยๆแผ่วแผ่วแผ่วเข้ามาแล้วตาก็เลี้ยงศูนย์ไว้อยู่ตรงกลางตลอดลองแก้ไขตรงนี้ต้องท่องจำให้ได้ด้วย ขึ้นปืนแล้วหยุดหายใจเลยปึ๊บหยุดแล้วค่อยๆเดินใจจับศูนย์เลยอย่างเร็ว ไม่ได้ยังออกซ้าย เก่งตอนนี้ยิงปืนในกำมือไหนนั่น
ตอนนี้มือซ้าย
มือขวาปล่อยอัดเข้าไป ปล่อยซ้ายเลยนะ มือขวากำหลวมๆนะมือขวาหลวมเลยปล่อยมือขวาแค่ประกอบกันธรรมดาหลวมๆเนี่ยแต่มือซ้ายอัดเข้ามาเบาครับ ปล่อยดู ซ้อมจับไว้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอามือซ้ายอัดแทงเข้ามา เหยียดแขนไปเบาไว้ น้ำหนักอยู่ที่มือซ้ายนะ มือขวาปล่อย ปล่อยเลยปล่อยอิสระเลยเอามือซ้ายแน่นไว้ เบาไว้นะตอนนี้ตอนทำปืนเราจะแผ่วขึ้นมาเลย สบายขึ้นเยอะเลย ไม่สั่นเพราะเราบีบมือขวาแน่นแล้วปืนจะดิ้น เปรียบเทียบดู ถ้ามือซ้ายแน่นมาไหร่นะมันจะดิ้น เราต้องกำมือซ้ายบีบอัดเข้ามาแล้วเอาลูกกระสุนมาใส่อาจจะเอามือซ้ายนั่นนะ อัดเข้าไปแน่นแล้วก็